ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขูสุขคนครับ ครับวันนี้ผมอยู่ด้าน อ่าจังหวัดหนองคายครับ อ่าสิไป เขาเล่าครับ ไปเบิ่งงานภาพครับพี่น้องครับ ไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับ ช่วงนี้ผมอยู่ด้านอยู่ครับนี่ เดี๋ยวจักน้อยกะสิ เขาผ่านด้านไปครับ เดี๋ยวพาสปอร์ตพร้อมครับ ครับเดี๋ยวเอาพาสปอร์ตออกมาครับ รถเขาเล่า รถเขาเล่าหลายหลายครับ นี่ครับพาสปอร์ตครับ ครับ อ่าสิผ่านไปสิผ่านด้านไปครับ ครับอ่าผ่านด้านมาแล้วครับ ซื้อตั๋วรถครับ อันนี้ด้านล้อรถ ไป อ่าด้าน สมอเล่าครับ รอรถอยู่ครับอย่างน้อยก็ ครับตอนนี้ยังอยู่ด้านอยู่ จังหวัดหนองคายครับ ครับรอรถเปิดรถไปด้านเล่าครับ ไปตมเล่าครับ ครับครับขึ้นรถเรียบร้อยครับ อาจจะเข้าไปเล่าครับ ครับรถโดยสารครับ ครับรถมาแล้วครับ อ่าขึ้นรถครับ อ๋อ ครับไปเล่าครับ นี่ขึ้นไปเรียบร้อยครับ อ่าอ่าที่เขาสู้เล่าครับ วันนี้ไปชมน้ำกันครับอ่า ที่พระธาตุหลวงครับอ่าเป็นการงานครับ เราไปไหว้พระธาตุกัน แล้วก็น้ำโขงครับ ครับก็เขาเขตเล่าแล้วครับเห็นธงชาติเล่าแล้วครับ ครับปฏิเขาไป สะพานไป เล่าครับ พอแล้วครับตมครับ ครับกับเหมารถครับ เหมารถคันนี้มาสามร้อยครับไป พระธาตุหลวงครับนี่ มาสองคนครับ ครับกำลังเดินทางไปครับไปพระธาตุหลวงครับ วันนี้เป็นมีงานพระธาตุหลวง เดี๋ยวจะไปเที่ยวครับ ไปอยู่เล่าวอยู่ครับเจ้ นั่นแหละครับ กำลังจะเข้าไปวัดพระธาตุหลวงครับ นี่มีการขายของอยู่ อ่าริมทางครับ ครับแต่เขาบ้านในงานครับ
มีแบงก์ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง จากธนาคารส่งเสริมกสิกรรมจำกัด ธสก มาพร้อมกับฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอย่างเต็มภาค
อ่าที่เลี้ยวเห็นอยู่คือพระธาตุหลวงครับ
การโอนเงินภายใน ธสก และโอนเงินข้ามธนาคาร ตั้งวันเวลาในการโอนเงินได้
นี่ครับ
โอนเงินเดือนพนักงาน จ่ายเงินพนักงาน เฮ็ดได้ภายในวินาที มีฟังก์ชันที่ช่วยให้สามารถติดตามการเคลื่อนไหวธุรกรรมต่างๆ
ครับเป็นเดินบางใหญ่ครับ บริเวณเขามาหาพระธาตุหลวงครับ
ได้อย่างง่ายดาย สามารถกำหนดสิทธิ์ให้พนักงานเฮ็ดเวียกร่วมกันได้ ทุกรายการธุรกรรมมีระบบรายงาน
วันนี้จะมี รายการแห่ ชีพึ่งครับ
เตือน ตลอดเวลา มีเครื่องมือวิเคราะห์เชิงลึก
คอยชมไปครับ
เห็น หัวหน้าทีม และการ
นี่ครับพระธาตุหลวงครับ คนกำลังมาหลายครับ วันนี้เป็นงานเป็นงานใหญ่ครับ ของ ของ เมืองเวียงจันทน์นะครับ เป็นงานพระธาตุหลวงครับ ครับพระธาตุหลวง พระธาตุบางใหญ่ครับ ศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวลาวครับ นี่คือพระธาตุหลวงครับ
พระสุวรรณมาจากบ้าน หาดสายทองอนุโมทนาเป็นปัจจัยอยู่สองร้อยบาทแม่ตู้ศรีวิไล แม่ตู้ศรีวิไลมีใจดีมาจากบ้านคนเก่งอนุโมทนาเป็นปัจจัยห้าสิบพันกีบแม่อ้อจัน แม่อ้อจันหอมมาจากบ้านทาสีไฟเมืองปากชันอนุโมทนาเป็นปัจจัยอยู่ห้าสิบอยู่ห้าสิบพันกีบ
ครับเขาว่าเขตพระธาตุหลวงแล้วครับ
เมสุบันทาศรีสามนศรีสานนท์เนาะเมสุบันทาศรีสานนท์มาจากบ้าน
พี่น้องกำลัง แห่ดอกไม้มาครับ
จอมมณีเมืองไชยสถานนครหลวงเวียงจันทน์โมทนาเป็นปัจจัยหนึ่งแสนกีบสาธุกโมทนาพอเผา พอเผามาจากบ้านท่าดินแดงเมืองไซธานี นครหลวงเวียงจันทน์โมทนาเป็นปัจจัยห้าสิบพันกีบสาธุกโมทนาน้ำเด้อพอเด้อขอให้เป็นบุญเป็นกุศลบุญคำนำสู่อยู่ดีมีแห้งบางมีสินทุกหายทุกหายทุกหายโรคหายไปหายพยาธิโรคาปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาโดยเถิดสาธุ
ครับย่าง
สนวกเมือง เมืองสังทองนแขงนครหลวงเวียงจันทน์โมทนาเป็นปัจจัยเท่าใดบริษัท
รอบพระธาตุครับ กำลังแห่ไปน้ำเพลินครับ
หนึ่งร้อยบาทเนาะสาธุขอโมทนานำเด้อแม่ออกเด้อขอให้เป็นบุญเป็นกุศลบุญคำนำสู่อยู่ดีมีแฮงสาธุใส่ใส่ในเด้อแม่ออกเด้อใส่ปัจจัยมีเท่าใดก็ใส่ไม่ต้องอายกันให้บุญในกุศล มีสิบพันสามพันก็ใส่ไปรถผมเป็นอย่างนกคณะกรรมการพิธีกรอ่านเตือนเสียงให้ทุกคนเออไว้ใส่ให้พ่อแก้วบุญท่าวง พร้อมด้วยผัวโมทนาเป็นปัจจัยอยู่สองแสนกีบสาธุขอโมทนานำเด้ออันนี้ก็ไม่เริ่มแก้วแกงสัทธาดีไม่ออกบุตรอูโมทนาเป็นปัจจัยอยู่หนึ่งแสนกีบ
กำลังแห่อ้อมพระธาตุครับ กำลังแห่
แก้วแกงสัทธาดีไม่ออกต้อง
อ้อมพระธาตุครับ
ไม่ออกต้องมาจากแต่มาจากพุทธธานีประเทศไทยโมทนาเป็นปัจจัยสองแสนกีบสาธุ ขอโมทนาขอเป็นบุญเป็นกุศลบุญคำนำสู่อยู่ดีมีแห่งขอเพียงทองมาจากบ้านหนองพญาโมทนาเป็นปัจจัยหนึ่งแสนกีบสาธุขอโมทนาเอาขอเจริญพรต่อตนญาติโยมพุทธศาสนิกชนและพุทธบริษัททั้งหลายที่เดินทางมาเยี่ยมมาชมมากราบมาไหว้
สาวนักเรียนครับ
มานมัสการบุญนมัสการพระธาตุหลวงน้องมาลอเที่ยวลอชมมาสะดุดฉลองแล้วก็ขอเจริญพรต่อตนญาติโยมมาจดชื่อจดเสียงสร้างบุญสร้างกุศลจดชื่อจดเสียงคณะกรรมการของเราทางคณะกรรมการจะอ่านชื่ออ่านเสียงให้ทุก
โอ้ ครับ สาวนักเรียนสาวลาวครับ
คนเนาะ
โอ้ย
อันนี้ก็ไม่แล้วแก้วแก่สัทธาดีไม่ออกสีสนุกสุ สุรินสมภูบ่สุรินสมภูมาจากบ้านจอมมณีเมืองไชยสถานนครหลวงจันทน์โมทนาเป็นปัจจัยหนึ่งแสนกีบแม่ออกคำใสสุทิน
พระธาตุหลวงอยู่ผามไส้เนาะตอนหน้าอาสงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตอนหน้าบอกตนญาติโยมครูบาญาติโยมจะมาถวายต้นกาลพุทธประสาทดอกเพิ่งบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระธาตุหลวงเนาะทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งบ้านโดยญาติใหญ่บุญส่วนบรรดาวงศ์พระนาหลวงพ่อสนครหลวงก็ได้
ครับดอกดอกที่บุญครับ
มาเป็นพิธี
อันห้องหัวหน้าห้องการ ปราสาทดอกเพิ่งต้นกาลพึกต้นเงินต้นคำจำนวนสี่ต้นเป็นปัจจัยรวมทั้งหมดแมนหกล้านหกแสนห้าสิบห้าพันกีบแล้วก็เงินบาทสี่สิบบาทเงินดอลลาร์แปดดอลลาร์นะสาธุ
ครับก็อยู่ใน เขตพระธาตุครับ
ขอโมทนานำเด้อกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้า ต่อไปกับเจ้าเจ้าพระราชนิมนต์พระอาจารย์ไพอินทวงศ์ได้มาเป็นพิธีกรประชาสัมพันธ์อารมณ์ของข่าวเป็นกระบอกเสียงอันชื่ออันเสียงให้แก้วตนยันโยมพุทธศาสนิกชนและพุทธบริษัททั้งหลาย
ครับ แห่ต้นเงิน
ที่เดินทางมาจากบ้านใกล้บ้านไกลบ้านเหนือบ้านใต้มากราบมาสักการะบูชาเคารพนบไหว้องค์พระธาตุหลวงมาเที่ยวมาชมในงานบุญนมัสการพระธาตุหลวงปีนี้เราก็ขอให้ออกตนยันโยมอยู่ดีมีแห้ง
แห่ชีพึ่งครับ สาวนักเรียนครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภ
บ่าวนักเรียน ครับไปแห่ดอกผึ่ง
คน
แห่ดอกผึ่งอ้อมพระธาตุหลวงครับ
วันนี้ถือว่าโอกาส ทางนมัสการพระธาตุหลวง นครหลวงเวียงจันทน์ของพวกเราซึ่งสาธุชนของต้นญาติโยมทั้ง
ใช่ครับ
โสดาหาดป่าดอนกีให้มีแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดขายหาขาดขายลำด้วยปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ถ้าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยสิ่งที่ดีงามแล้วขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภารังในทอนสาธุ ขออนุโมทนาบุญนำโรงเรียนมศอนิโทนสาธุสาธุอนุโมทามิอนุโมทนาบุญนำแม่ออกสมพรเยียบอฮือแขวงอุดมไส้เมืองไส้บ้านดอนไส้โมทนาเป็นปัจจัยหนึ่งแสนกีบแล้วก็โมทนาบุญนำครอบครัว มีออกเป็นสมรจันทิลาบ้านเชียงยืนเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์เป็นปัจจัยหนึ่งแสนกีบโมทนาบุญนำไม่ออกแดง บ้านใจสมบ้านใจสมบูรณ์เนาะเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์อีกหนึ่งแสนกีบอาเป็นบุญเป็นกุศล ของเจ้ามูลศรัทธาเด้ออยู่ดีมีแห่งบุญคำนำสู้ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบ่ให้บกดังหาดบ่ให้ขาดเครื่องว่างสภาพการังให้บุญมีเต็มงามคือเก่าท่านมือว่างไปไหลเข่ามือแรง เป็นจังหวะแข่งร้อยแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้
ครับคลิปนี้ก็ ขอจบลงสำเนียงครับ สวัสดีครับ